โอเคผมก็สวัสดีชาว Free Fire ชาวฟีฟ่าชาวคอนท่าชาวพีบี ชาวพอยแบงค์ชาวลิซิตี้กันด้วยนะครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับคือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยก็จะมาเล่นเกม ROV นะครับทุกคนคือเมื่อวานเนี่ยผมกับเพื่อนผมเนี่ยไม่ได้กินตังกันวันเนี้ยผมเนี่ยจะกินตังมันเองเพราะว่าวันนี้ผมอยากกินไหตี้เหลาที่พัทยาเพราะว่าไหตี้เหลาเนี่ยมันก็แพงเนาะเราก็ต้องหาเจ้ามือดีๆเนี่ยเลี้ยงเราสักหนึ่งคนโอเคเราไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยไปเล่นกันเลยนะครับทุกคนไป
กูเอาล่องเลยแหละแบนรอเรียกนะ
ไม่เอาแบนเราเรียกก็แบนเราเรียกเอาดิ
10 ตัวเนาะ5,000
อุ้ยรู้ใจกันเกินน่ะฮัลโหล
มันก็ต้องรู้กันอยู่แล้ว
ทำไมรู้ใจกันเกินน่ะ
อันนี้ตัวเดียวกันนับไหมครับ
เอ้า กลัวก็พูดแค่นั้นมึงฟังนะมันขึ้นอยู่กับการไอ้นี่เลยการแบบเล็งยิงเลย กลัวเหรอ
ตัวเดียวกันนับด้วยเหรอ
กลัวไหมล่ะคำเดียวกลัวไหมกลัวไหม
ตัวเดียวกันนับด้วยเหรอวะ
กูถามว่ากลัวไหม
กูไม่กลัวมึงหรอกมันไม่มีใครกลัวมึงหรอกเพื่อน
แล้วทำไมไม่เล่นล่ะ
เล่นกันเล่นแค่นั้นเองเอามาอ่ะ
โอเค โอเคครับ
ไม่มีใครกลัวมึงหรอก
รู้แหละว่ากลัวโอ้แล้วกูเอารูนมาพาดด้วยเอาใหม่ก็ได้เอาไหม
เอาก็เอาจะเอาใหม่ก็เอามาแล้วมาเดี๋ยวกูดันเอง
เอาใหม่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  เดี๋ยว
กลัวเอลสู่กูนะไอ้เหี้ย
งั้นเอาต่อเลยจบกูปากดีจบกูเอาจบแค่นั้นจบ ปากดีไอสัตว์กูต่อให้รูนมึงเลยไอรูนยิงเร็วของมึงอะรูนหน้าโง่อะ
เออมา อยากเสียรอยยิ้มว่ะไอ้เหี้ยทุกวันนี้ยิ้มไม่ออกแล้ว
เอาไปไหนอะ เอาทำไร
เว้
ทำไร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 
ยหวานนะเอา เว้ยหวานนะอะไรไอ้จ้า
<laughs> อุ้ยสวย
อันน่า อะไรหนีหรอไอ้เหี้ยหนีป่าลาบเลยมึงไอ้เหี้ย
เอาไม่หนีได้ไงล่ะ
จะโดนฉี่เฉียวหัวฮอกไกโดอ่ะ
เก่งเจ๋งเหรอไอ้เหี้ยทนตีนไอ้สัตว์
7 ตัวพอเนาะ
ติดไปเลยครับผม8 ตัวพอ
ได้ครับมันฆ่ากันยาก
เธอเอา8นะ
ได้ครับ
ข้างหลังยังสั่งไม่เสร็จอ่ะอยากลงสีใหม่อ่ะอยากเสียเหงื่อ
ได้ โอเคมึงพูดแล้วนะมึงอยากเสียเหงื่อ
ใช่ จัดเหงื่อให้กูเลยดิเหงื่อไหลหกแฮกแล้วเนี่ย
ได้ครับได้ครับ
อยากเสียเหงื่อ
ไปไหนอะ
น้องกู
อุ้ย
เว้ย เอา เอ้ยเจ็บจ้า
ไม่เห็นเจ็บอะไรเลย
ลอง
มันจะได้คิวกันไหมมาวันนี้
มันได้คิวกันอยู่แล้วมันได้คิวกันอยู่แล้ว
ครับผม
เว้ย เอ้ยมาว่ะ เอ้ย
โอ้ย ฮัลโหลเพื่อนเอาของตามกูทำไมอ่ะ
ใครออกตามมึงกูยังไม่ได้ดูมึงเลยว่ามึงออกอะไร
อ้าวเหรอ
จอนดูทีมดิ
ถาม แค่ถามเฉยๆไม่ได้ร้องเลยแค่พูดอะไรให้มันปัญญาอ่อนเนี่ย
หลังตลอด เอ้ยอย่างว่าอะไรเป็นพี่สายฟ้าได้อะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เอ้ย เอ้ย
อ้าวเป็นไงอ่ะไงเป็นงั้นอ่ะ
อยู่ในพุ่มหางอเหรอ
แล้วคุยอะไรอ่ะแล้วคุยอะไรอ่ะ
เล็กคุยเลยอ่ะยิงอย่างเดียว แล้วเว้ย อาจารย์ป้าติ่งสิง
เอามาทำยุทธถีกันดีกว่าเพื่อน
ไม่ต้องทำหรอ เอ้ยอีโอ อีโอ มันไม่ไหวกับผมหรอก
เฮ้ยโดนด้วยเฮีย
สะดุ้งสะดุ้งสะดุ้งเลยมึง
เฮียเจ็บจังวะ
เจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะ เจ็บไหมล่ะ
โหเกือบตายเฮียแรงจังวะอ๋อดูดเลือดใหญ่ แหมมีดูดเลือดใหญ่แล้วก็ไม่บอกกันน่ะปะกอ
คิงก็ หยอกเกาะล่ะเหมือนที่เพี้ยนบอก พลาดว่ะไอ้ที่เราพลาดหนึ่งอย่างอ่ะ
พลาดอะไรหรอพลาดอะไรหรอเพื่อน
ของเราไม่เต็มของเขาเต็มครับคนดู
ฮะของกูก็ไม่เต็มเอ้ยร้องอะไรเนี่ย เฮ้ยอันนี้ร้องอะไรเนี่ย ไอ้ขี้ร้อง
ของเราไม่เต็มคนดูต้องทำใจนิดนึงครับของเรายังไม่เต็ม
ไอ้ขี้ร้องร้องอะไรเฮ้ยร้องอะไรเฮ้ย
ของเรายังไม่เต็มเว้ย
พี่มาลีออกของมั่วจัดเลยครับอ๋อ
ตอนไหนเบนวะ
อุ้ยเขาออกมาแล้วว่ะเฮ้ยเขาออกเขาบอกว่าผมเป็นอาจารย์เขาเนี่ยอ้าว อุ้ย
เป็นไร
เป็นอะไรนะเพื่อน อุ้ยป้อมแตกหรือเปล่าเนี่ยไม่แตกโอเค อะไรนะเพื่อน มือปืนของมึงอะมึงมือปืนแบบ
อ๋อเขามีเคียน
มือปืนของมึงมันไม่มีนายเว้ย
เคียว
มึงโดนกูยิงแบบโป้งโป้งโป้ง โป้งโป้งโป้ง ฮัลโหลเว้ยคุยกูก็ไหนก็ได้นะไม่ใช่คุยคนเดียวอ่ะเพื่อนฮัลโหลเพื่อนรับ
ครับครับ
นี่ดิของจริง ฮัลโหล
มันกดไม่ทันวะ
ฮัลโหลเพื่อนเลิฟ ทำไมมันเป็นอย่างนั้นได้ไงอุ้ยนี่ขนาดกูยังไม่ขายรองเท้าเนี่ยเพื่อนให้กูสอนมันมึงต้องออกอะไรอ่ะ ให้กูสอนหน่อยไหมฮัลโหลเพื่อนเพื่อนเลิฟ
ไม่ต้องเสือกครับมึงทำตัวมึงให้ดีก่อนเถอะ
ก็บอกให้ออกธนูตามกูธนู 2,900 อ่ะ
กูไม่ออกแล้วเป็นเฮียอะไรอ่ะ
ดาบแดงมึงยังออกมาแล้วเลยออกตามกูดีออกของตามกูดิเพื่อน มันจะได้เก่งเหมือนกู ฮัลโหลออกของตามกูหน่อยฮัลโหลเพื่อน เพื่อนออกของตามกู
กูไม่ออกแล้วเป็นเฮียอะไรอ่ะ
ก็มึงจะได้เก่งเหมือนกูไงไม่อยากเก่งเหมือนกูหรอนะเพื่อน
ไม่ออกนะผมบอกก่อนนะมันไม่ให้มันไม่เกี่ยวหรอกนะละเดี๋ยวต้องรอใจเย็นคนดู
บอกให้ออกของตามกูมึงจะได้เก่งเหมือนกู ยิงโดนกูปะวะ ยิงโดนกูปะวะไอ้โง่ เนี่ยของจริงอยู่นี่เพื่อน
ของจริงเหมือนนี้
ไม่โดนนะเพื่อน วิ
อุ้ยอะไร อุ้ยอะไรสัตว์อุ้ยอะไร
เว้ย
สมอง
เว้ย
ทั้งสิ้นคิดนัด
3-0เพื่อน เอาไอ้ยี่นี่โง่อะไรเนี่ย
โอ้เราไม่ได้ออกเคียวมันออกเคียวไม่ทันเว้ย บอกเลยนะออกเคียวแรกอะมันได้
ฮัลโหลเพื่อนปังปังปัง ปังปังปัง ไม่มึงเข้ามาทำไมอ่ะฮัลโหลเพื่อน
อะไร
กูถามว่ามึงเข้ามาทำไมในป้อมเมื่อกี้เนี่ย ฮะไอ้40ไอ้40ไอ้40แล้วรอบนี้ 5,000 บาทด้วย 5,000 บาทด้วย
เราของเราตามไม่ใช่อะไรหรอก
นั่นน่ะเด็ เออว่ะเป็นไปได้
ที่จริงเขาไม่ได้เก่งนะผมบอกก่อนนะ
อ่ะแล้วถ้ากูไม่เก่งกูจะของนำมึงได้ไงอุ้ย เกือบตายเฮียโดนทีเดียวเลยสัตว์ ยิงกูโดนกูไหมเนี่ยเฮ้ยมือปืนตาเขวะเนี่ย ตาเขไปเนี่ย
อะไรวะ
เพื่อนเอาตรงป่ะมึงยิงไม่โดนกูเลยเว้ยเพื่อนเอาจริงมึงยิงไม่โดนกูจริงๆนะเว้ยเพื่อน อันนี้มึงยิงไม่โดนกูจริงๆนะแต่ถ้ามึงยิงโดนกูมันก็จะเป็นอีกเวนึงไงเพื่อน
เพื่อนที่อะไรใครเพื่อนมึง
โอ้โหอ่ะเอาไงจะเชื่อกูยังบอกให้ออก 2,980 จะออกไหม อันน่ะออกขี้อีกนะไอ้ออกอะไรเองออกมั่วของเองไปหมดเลยเว้ยเฮ้ยเองออกมั่วด้วยเพื่อนอันนี้เองอยู่ในขั้นที่เองออกมั่วนะเนี่ยเองมั่วบ้านงานนะเนี่ยข้าจะบอกเองไว้เนี่ย
2 นาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ 155 เซลเซียสแรงปืน 32 อุณหภูมิความชื้น 22 นาฬิกาปัดขวายิงเพื่อหวังผล
อุ้ย เฮียอ๋อกูไม่มีเคียวเคียวยังไม่มา เฉย <coughs> เพื่อนเลิฟ
ใครเพื่อน love มึง มึงเรียกใครเพื่อน love
ก็เรียกเพื่อนนั่นแหละ
โอ้กูไม่เสียหรอกรอยยิ้มนักล่าอะไรมึงอะ
อุ้ย ควรเสียฟิกเกอร์เลยสัส
Yeah, boy.
เอ็งคิดเหมือนกันปะ เอ็งคิดเหมือนข้าปะ
เราช้ากว่าเขาเว้ยเราช้ากว่าเขานิดนึง
ใช่นิดเดียวเองเนาะแค่นิดเดียวเนาะเพื่อนเนาะ แค่นิดเดียวเองอะเนาะเพื่อน love เนาะ
ใครเพื่อนมึงวะ ฮะ ใครเพื่อนมึง
ก็เพื่อนไงเพื่อน love มันมาให้ตังค์ทุกวันเนี่ย
ไปพูดในวงใหญ่เขาจะต่อยปากมึงเอานะบอกก่อนนะคิง กูไม่เรียกคนอื่นเพื่อนอ่ะ
ไม่แล้วกูผิดอะไรเนี่ย
เขาจะต่อยปากมึงเอานะ
แล้วกูเรียกมึงว่าเพื่อน love ไม่ได้หรอเอามึงไม่ใช่เพื่อนกูเหรอ
จริงๆนะโดนส้นตีนนะ
เอาแล้วมึงไม่ใช่เพื่อนกูเหรอเพื่อน love แต่คิงบอกเพื่อน love แล้วนะ ว่าให้ออกดาบอันนั้นอะ แต่เพื่อน love คงไม่ฟังหรอกพูดไปตาคงไม่ฟังคิง เย่เย่ <laughs> ฮัลโหลเพื่อน love
อะไรมึงเรียกอะไรนักหนากูได้ยินแล้วว่าไง
แล้วทำไมพูดไปตาคงไม่ฟังคิงอะ
กูไม่ฟังมันเป็นที่อะไรกูไม่ฟัง
ไม่ฟังมันจะแพ้เอานะ พูดไปตาคงไม่ฟังคิงเย่เย่
หมัดเมาแม่งกดไม่ติดเว้ยธนูอ่ะไอ้เหี้ย
อ๋อโหตะตัวเดียวเองนะเพื่อน
รู้แล้วครับไม่ต้องเสือก
ตัวเดียวนั้นเองนะเลิฟ
Yeah, boy.
เลิฟ
มึงเรียกอะไรนักหนาวะ
ตัวเดียวเองนะเพื่อน
กูรำคาญกูรู้แล้ว มึงเรียกเหี้ยอะไรนักหนาเหมือนเรียกเหมือนเด็กน้อยอ่ะ
ทันทีแล้วกันเลิฟ
ไอ้เหี้ยออกของผิดไอ้เหี้ย
น่ะเห็นปะก็แค่ออกธนูมามันก็จบแล้วเลิฟ
กูไม่ออก
นั่นน่ะ
ธนูอะไรอะไรกูออกธนูฟ้าไม่ออกธนูแดงเป็นอะไร
โอเคครับ
มาว่ะผีเห็นผีมาดิไอ้สัตว์ เห็นผีมึงก็มาดิสัตว์
มึงมาเลงอะไรน่ะ มึงมาเลงอะไรอ่ะ อุ้ย
มึงเล่นมึงเล็งเหี้ยอะไรกูล่ะ ไอ้สัตว์ แล้วมึงเล็งเหี้ยอะไรมึงยอมไหมไอ้สัตว์
ฮัลโหลเพื่อน มึงงงปะ step การยิงของกูอ่ะมันเป็นโนหนึ่งเว้ยใน ROV อ่ะจบแล้วเนาะเพื่อน love ถ้าเพื่อนอยากแก้คิงให้เพื่อนแก้ได้นะแต่เพื่อนต้องโอนก่อนโอเคปะ ถ้าเพื่อนอยากแก้สามารถแก้ได้ตลอดเลยเว้ย step ของกูแม่งแบบเมื่อกี้เนี่ยแม่งโคตรโหดอ่ะเฮ้ย เดี๋ยวนี้ step กูมันเล่นได้ขนาดนี้แล้วเหรอวะ
มันพลาดตรงไหนวะ
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
ไม่เรายิงแล้วมันไปยิงคลิปเว้ยตัวแต่สเปซบาร์เขาเล่นได้เปรียบเขาเล่นในมือถือเราเล่นในคอมมาเราเสียเปรียบ
ไอ้เหี้ย เพื่อนอยากแก้ปะอยากแก้บอกนะเอางี้ปะเดี๋ยวคิงให้เพื่อนเล่นเอลสูเลยคิงไม่เล่นลอเรียวก็ได้เอาปะ เดี๋ยวคิงเล่นตัวอื่นก็ได้แต่ว่าเพื่อนต้องโอนตังก่อนนะ ที่รัก
เลขมา
ไปกินไหที่เหล่ากัน มีคนเลี้ยง คนดูครับเพื่อนพี่ไปไหนแล้วอ่ะไปร้องไห้อยู่ในห้องน้ำหรือเปล่าเนี่ย ฮัลโหลครับเพื่อน คิงขอตังค์ด้วยครับ
เลขครับ
A few moments later.
ขอบคุณมากเพื่อนแต่ถ้าเพื่อนอยากแก้หรือว่าเพื่อนอะไรสามารถเรียกกูได้ตลอดเลยนะ
นะครับ เอาสมองพ่อไงนี่นะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณจริงๆครับ กดโอน
หมดแล้วนะครับ
ด้วยครับโอ้ยขอบคุณครับ ที่รักขายที่เหล่าปะอาบน้ำเลย อันนี้มีคนเลี้ยง
เลี้ยงเองอะ
User disconnected from your channel.
เอา
ไป5 บาท
ไอ้เหี้ยมันบีบกู
จะมารอยยิ้มเจอกูขโมยไปกลับคืนเลย
มันบีบกู เฮ้ย
ไป5 บาท
ดูดิ ไอ้เหี้ย โดนบิดโอเคโอเค โอเค มึงทำอย่างนี้กูนะเพื่อนมึงทำอย่างนี้กูได้ถ้าปัดเป๋ใส่กูด้วยปัดเป๋ใส่กูด้วย ปัดเป๋ใส่กู มันปัดเป๋ใส่กูโอเคโอเคมันโอนให้ผม5 บาทใช่ไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปกวนส้นตีนมันใน GTA ผมจะไปกวนประสาทมันจนกว่ามันจะเป็นบ้าเป็นบอเลยโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ